ก็วันนี้นะคะมาถ่ายมาร่วมงานกับ Fabeo นะคะต้องบอกว่าสนุกมากค่ะ เพราะว่าทุกคนแบบเป็นมืออาชีพมากๆเลยนะคะ คือทำงานได้อย่างแบบรวดเร็วมากๆค่ะแล้วก็แอบดูรูปแล้วจริงๆชอบแบบทุกแบบทุกลุคเลยค่ะ จะมีความรู้สึกว่าเวลาที่เราจะไปบอกต่อว่าเฮ้ยสิ่งที่เราใช้ดีจริงๆอ่ะคือมันต้องมาจากตัวเรา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราบอกว่าดีแล้วพอคนอื่นไปใช้ไม่ดีอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเราก็จะแบบเสียด้วยคือเสียชื่อเสียงของเราเพราะฉะนั้นคือจอยมีความรู้สึกว่าแบบเราต้องมั่นใจในสินค้าที่เราถ่ายโฆษณาให้หรือเราเป็นตัวแทน เราต้องพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าดี แล้วก็เราใช้จริงเราถึงจะกล้าบอกให้เพื่อนคนรู้จักหรือว่าคนที่เรารักหรือว่าใครก็ตามใช้ค่ะ พอเราเห็นส่วนผสมแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันตอบโจทย์เรามากๆเลยค่ะ ด้วยความที่เราก็เป็นคนทานอาหารเสริม คือจอยเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว ทุกอย่างคือมันต้องมาจากทั้งภายในแล้วก็ภายนอก คือเราก็ต้องทานเข้าไปเพื่อให้แบบข้างในเราดี ข้างนอกเราก็ต้องทาครีมบำรุงผิวเพื่อที่จะบำรุง ด้วยวัยต้องบอกก่อนด้วยวัยอะคือเราต้องทานแบบรกแกะ คือด้วยความที่รกแกะมันเป็นสเต็มเซลล์คือมันก็จะไปพวกแบบว่าฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์ผิวเซลล์ผิวอยู่แล้ว แล้วก็อย่างนมผึ้งเขาขึ้นชื่อเรื่องแบบว่าเขาเรียกเป็นส่วนผสมเป็นอาหารของนางพญาผึ้งอยู่แล้วอะที่ช่วยในเรื่องของการแบบลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ฮอร์โมนด้วยสองอย่างเนี้ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ผู้หญิงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนมผึ้งหรือว่ารกแกะอันเนี้ยคือมาทาผิวหน้ามันก็คือโดยตรงกับผิวหน้าเรา แล้วก็อย่างสควาเลนเนี่ยด้วยความที่อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่พื้นฐานผิวแห้งจริงๆ ตัวสควาเลนเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องแบบล็อกความชุ่มชื้น จะมีความรู้สึกว่าเป็นส่วนผสมที่แบบดีที่สุด แล้วก็ลงตัวที่สุดในการบำรุงผิวหน้าค่ะ คือจำไว้เลยว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเราป้องกันมันจะดีกว่าแก้ไข คือทุกอย่างต้องมาทั้งจากภายในและภายนอกนะคะ ต้องทั้งออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็จะต้องเลือกครีมบำรุงผิวที่เหมาะกับสภาพผิวหน้าเรา ที่สำคัญต้องเป็นครีมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมที่ดี แล้วก็ตอบโจทย์ปัญหาผิวเราค่ะ จอยก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาเป็นครอบครัว Fabeo ด้วยกันค่ะ เพราะว่าจอยพิสูจน์แล้วนะคะว่าใช้แล้วดีจริงๆค่ะ และใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามได้ทุกช่องทางออนไลน์ของ Fabeo ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ